ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบดหมูยอดฮิต เพราะมีกำลังไฟแรงสูงถึง หนึ่งพัน วัตต์ที่ช่วยให้คุณสามารถปั่นหรือบดเนื้อสัตว์ได้เนียนละเอียดจนเป็นเนื้อเดียวกัน เหมาะสำหรับผสมอาหารของเหลวและของแข็งได้สามารถทำลูกชิ้นหรือหมูยอได้และใช้งานได้ง่ายโดยผ่านการควบคุมด้วยมือของคุณเอง โถปั่นเป็นพลาสติกคุณภาพดีที่สามารถมองเห็นเนื้อสัตว์ด้านใน อีกทั้งยังแยกชิ้นส่วนของเครื่องปั่นเพื่อทำความสะอาดได้ นอกจากนี้เครื่องบด Tefal นี้ยังใช้กับเครื่องล้างจานได้ และมีสายเก็บช่องไฟให้เป็นระเบียบหลังการใช้งานด้วยค่ะ เครื่องบดหมูจากแบรนด์ Philips รุ่นนี้ถือเป็นเครื่องบดหมูอเนกประสงค์ที่จะทำให้การบดสับวัตถุดิบต่างๆของคุณเป็นเรื่องง่ายและประหยัดเวลา ด้วยวัสดุคุณภาพดีทั้งตัวใบมีดสเตนเลสสตีล และโถปั่นจากพลาสติก เอ บี เอส ตัวเครื่องมีกำลังไฟมากถึง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ จึงสามารถบดสับได้ละเอียดและรวดเร็วมากกว่าเดิม อีกทั้งยังจุได้มากด้วยขนาดโถปั่นถึง ศูนย์จุดเจ็ด ลิตรที่สำคัญ ใช้งานง่ายเพียงแค่กดปุ่มเท่านั้นจึงสะดวกต่อการใช้งานเป็นอย่างมาก นำไปประกอบอาหารจานโปรดที่คุณชอบได้อย่างง่ายดายค่ะ เครื่องบดออโต้เครื่องนี้สามารถบดสับอาหารต่างๆได้อย่างรวดเร็วด้วยใบมีดสี่แฉก ซึ่งตัวใบมีดผลิตจากสเตนเลสอย่างดี ไม่เป็นสนิม อีกทั้งยังปรับความเร็วในการบดได้สองระดับคือปั่นละเอียดและปั่นหยาบไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ผักผลไม้หรือธัญพืชก็สามารถปั่นได้ไร้ปัญหาส่วนวัสดุโถปั่นเป็นโถแก้วหนาขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร จึงช่วยลดกลิ่นอาหารติดโถได้เป็นอย่างดี มองเห็นวัตถุดิบอย่างชัดเจน เครื่องบดเครื่องนี้มาพร้อมปุ่มกดที่ใช้งานง่าย ทำความสะอาดก็ง่ายและจัดเก็บได้อย่างสะดวกสบายค่ะ สำหรับตัวเครื่องบดหมูจากแบรนด์ MITSUTA ใช้มอเตอร์ทองแดง pure copper คุณภาพดีมีความแข็งแรงและทนทานต่อความร้อนได้สูงแม้จะใช้งานติดต่อกันเป็นระยะเวลานานมอเตอร์ก็ไม่ไหม้ อีกทั้งยังมาพร้อมกับใบมีดสเตนเลสเกรด สามร้อยสี่ถึงสี่ ใบบดอาหารได้ละเอียดทั่วถึงและป้องกันสนิมได้ดี ส่วนโถบดนั้นมีขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรกระทัดรัดไม่เล็กไม่ใหญ่ผลิตจากวัสดุประเภทแก้วเนื้อหนาปลอดภัยต่อการประกอบอาหารพร้อมเสริมด้วยฝาปิดหุ้มซิลิโคนด้านบนโถเพื่อป้องกันอาหารกระเด็นเลอะเทอะระหว่างใช้งานค่ะ อีกหนึ่งแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้ายี่ห้อดังอย่าง Häfele ก็มีเครื่องบดหมูเช่นกันสำหรับรุ่นนี้ตัวเครื่องทำจากวัสดุสเตนเลสสตีลพร้อมด้วยใบมีดสเตนเลสสตีลสี่ใบที่เสริมด้วยตัวครอบป้องกันเพื่อให้คุณใช้งานได้อย่างปลอดภัยและสะดวกมากยิ่งขึ้น ส่วนโถแก้วมีขนาด สอง ลิตรพร้อมหูจับด้านข้างให้คุณยกได้ง่ายขึ้น สำหรับรุ่นนี้ทำงานด้วยระบบไฟฟ้า โดยมีกำลังไฟอยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์ และควบคุมการทำงานด้วยปุ่มกดจังหวะเดียวที่มาพร้อมกับระบบล็อกเพื่อความปลอดภัยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด